อย่าหลงกลธรรม จงทำให้รู้จักธรรม พุทธบริษัททั้งหลาย ท่านผู้ได้ให้ทานดีแล้ว รักษาศีลดีแล้ว ตามสมควรคือศีลความดีในจิตในใจ ท่านผู้ได้ภาวนาดีแล้ว มีความเยือกเย็นในศีลในธรรมแห่งพระพุทธองค์ ดำรงตนอยู่ในทานศีลภาวนา หรือสมาธิปัญญาศีล การถวายทานทำบุญนี้เป็นความปลื้มความปีติ ถ้าเราให้ทานโดยฝ่ายเดียว แต่ถ้าเราไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนา ไม่ตามดูจิต เราจะพลาดเมื่อวิกฤตเกิดขึ้น แต่ถ้าใครตามดูจิตเมื่อวิกฤตเกิดขึ้น ท่านก็จะผ่านพ้นได้ ด้วยองค์ภาวนา เหมือนทุกวันนี้มีข่าวคราวมากมายที่เกิดขึ้น บางครั้งผู้ไม่ได้ภาวนาก็จะมีความสะเทือนใจ มาบ่นอยู่หลายคน เห็นข่าวคราวในพุทธศาสนาแล้ว เสียใจบ้าง เศร้าใจบ้าง ถึงจะกล่าวว่าเสียใจหรือเศร้าใจ พระคุณเจ้าก็ยังมองเห็นจิตใจของเจ้าทั้งหลาย ลึกๆท่านทั้งหลายก็จะมีความรักในพระพุทธศาสนาอยู่ ขอบคุณที่มีความห่วงใยในแรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา เมื่อมีข่าวคราวเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีเฉพาะปัจจุบันนี้ แม้ครั้งพุทธกาลย้อนไปที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ก็มีข่าวคราวเช่นเดียวกัน พระเทวทัต หนักหนาสาหัสกว่านี้อีก หรือมีอีกหลายๆเรื่อง อุบาสกอุบาสิกาก็จะมีหลายประเภท ถ้าหากศีลธรรมเบื้องต้น ก็จะมีความเสียใจ เศร้าใจ สังเวชใจ ถ้าขั้นกลางขึ้นมาหน่อย จิตเขาวิ่งไปในอารมณ์นั้น ก็จะมีสติดึงมาได้ แต่ถ้าผู้ได้ภาวนา ผู้ได้มีสมาธิ มีการกำหนดรู้ผัสสะในสิ่งที่เห็น กระทบอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่ามีอินทรีย์แก่กล้า เขาจะกำหนดรู้แล้วก็วางเฉย พระธรรมที่เราเพียรภาวนามันจะเข้ามาทำหน้าที่ อ๋อไม่เที่ยง อ๋อไตรลักษณ์ อ๋อชัดเจนเนาะ ยิ่งแจ่มแจ้งในพระธรรมมากขึ้น ดังนั้นถ้าศีลธรรมเบื้องต้นก็มีอารมณ์นี้เป็นธรรมดา มีการเสียใจ มีการเศร้าใจ แต่อย่าถอนใจ ยังไงก็แล้วแต่ การให้ทานเนี่ย เจตนาสามที่พระศาสดาทรงแสดง ก่อนให้ก็ดีใจ ขณะให้ก็ปลื้มใจ หลังจากที่ให้ไปแล้ว ถวายทานทำบุญไปแล้วในพุทธศาสนาหรือต่อพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็แล้วแต่ สำคัญที่สุด เจตนาหลังจากการให้เนี่ย ถ้าเรารักษาใจไม่ดี ไม่ปฏิบัติภาวนา เมื่อเหตุการณ์อันเป็นวิกฤตเกิดขึ้น รุนแรงเกิดขึ้นนี่ ข่าวคราวเกิดขึ้นนี่ เราจะไปสะเทือนเจตนาแรกที่ให้ดีแล้ว หรือขณะให้ที่ว่ามีความสุขแล้ว ดังที่พระคุณเจ้าได้กล่าว อย่าหลงกลธรรม จงทำให้รู้จักธรรม กลของกิเลส มันเกิดขึ้นเรื่องราวมากมาย ในพุทธศาสนา หากว่าเราเป็นลูกของพระศาสดาผู้เพียรภาวนาดีแล้ว ก็จงอย่าไปหลงกลธรรมในสิ่งนั้น การถวายทานหรือทำบุญในพุทธศาสนา พระคุณเจ้าพระอาจารย์ได้บอกกล่าวแล้วว่า ถวายแด่สงฆ์นี้ให้น้อมถึงองค์พระศาสดา หรือ น้อมบูชาพระธรรมอันบริสุทธิ์ หรือน้อมบูชาพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย พระคุณเจ้าอัครสาวกซ้ายขวา พระคุณเจ้าผู้เป็นเลิศ เอตทัคคะในด้านต่างๆ อรหันตสาวก กล่าวคือถวายแด่สงฆ์แล้วให้น้อมถึงองค์พระศาสดา พระสงฆ์คือผู้รับทาน แต่จิตใจของเราเนี่ยได้น้อมถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เนื้อเสียกล้าแห่งเราทั้งหลาย ดังนั้นเมื่อข่าวคราวใดๆจะเกิดขึ้นแก่พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง สมมติสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง เราจะไม่หวั่นไหวเลย เพราะเราได้น้อมถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เหนือเศียรเกล้าแห่งเราทั้งหลายแล้ว เห็นไหม เอาคำนี้ไปใช้นะ จะถวายแด่พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็แล้วแต่ต่อไปนี้ ให้น้อมถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเหนือเศียรเกล้าแห่งเราทั้งหลาย เวลาวิกฤตเกิดขึ้น เราก็จะไม่มีปัญหา แต่เราไปฝากใจไว้กับสมมุติสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ย่อมหวั่นไหว ในเมื่อ ให้ทานไปดีแล้ว มีความสุขแล้ว เมื่อมีสิ่งมากระทบภายหลังนี่ ตรงนี้แหละสำคัญมาก จงรักษาเจตนาหลังการให้ให้ดี จงอย่าหวั่นไหว ให้เรามีความปลื้มใจดีใจในบุญกุศลที่ทำมาแล้ว ถ้าเราไปเสียใจเราหวั่นไหวนี่ มันจะไป control เจตนาสองอย่างนั้น กระทบสองอย่างนั้น ให้บุญเราลดลง ดังนั้นต้องเจริญกุศล คือเจริญสติ กุศลคือความฉลาด ต้องมีสติรู้เท่าทัน ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น คำว่าความหวั่นไหวไม่ธรรมดานี่ ในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ บททดสอบนี่แหละเกิดขึ้น เรื่องราวอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความตั้งมั่นมุ่งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ความหวั่นไหวจะไม่เกิดขึ้นกับเรา มีแต่จะรัก มีแต่จะซาบซึ้งหาวิธีแก้ไข รักในความดีที่ทำดีแล้ว หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง สิ่งใดเกิดขึ้นก็จะไม่สามารถไปกระทบความดีนั้นได้ อย่าหลงคนทำ จงทำให้รู้จักธรรม จงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ความตั้งมั่นนี้แล้วในคุณของพระรัตนตรัยยิ่งใหญ่ที่สุด ขอให้ท่านทั้งหลายจงปลื้มปีติในความดีที่ทำดีแล้ว และไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น หัวใจของท่านทั้งหลายจงเปี่ยมล้น ในพุทธศาสนาในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้ จึงจะเรียกว่าเป็นลูกของพระศาสดาอย่างแท้จริง เป็นผู้ไม่หลงกลธรรมอนุโมทนา